มุมมองที่สุดสวยงามนี้อยู่ที่ไหนของภาคอีสาน ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom ทริปนี้ผมพาทุกท่านมาที่อำเภอหนึ่งของภาคอีสาน ที่มีพื้นที่ทั้งหมดตั้งอยู่บนภูเขา ที่นี่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อมาพิชิตภูผาหมวก เรามาเริ่มเดินเส้นทางนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ กำลังจะเดินขึ้นภูผาหมวก ภูผาหนอง เป็นยอดเขาที่สูงและเป็นจุดชมวิวของอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ ก่อนเริ่มออกเดินเท้า ผมได้ไปยืนอ่านประวัติของภูผาหมวก สรุปเนื้อหาใจความได้ว่า เดิมทีสถานที่แห่งนี้เคยถูกใช้เป็นฐานที่มั่นของทหารในสมรภูมิสงครามร่มเกล้า เส้นทางเดินในทริปนี้จึงเป็นเส้นทางของทหารที่ใช้ขึ้นไปบนฐานที่มั่นนั่นเองครับ ระหว่างทางเดินเราจะได้พบกับภาพวาดติดอยู่ตามต้นไม้ เป็นภาพวาดของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเมื่อปีพ.ศ. 2562 สื่อถึงการสร้างจิตสำนึกในการหวงแหนและรักษาผืนป่าครับ ผมเดินไปตามทางปูนได้สักพัก ก็มาถึงทางดิน ต่อจากนี้จะเป็นเส้นทางเดินป่าธรรมชาติ 100% ไปตลอดทางแล้วครับ เส้นทางเดินค่อนข้างชัดเจน มีป้ายบอกทางอยู่ตลอด จึงสามารถเดินเที่ยวได้เอง โดยไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางครับ ผมเดินมาจนถึงผานางแอ่น ซึ่งถือเป็นจุดชมทิวทัศน์แห่งที่หนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนจุดชมวิวที่1บนเส้นทางของภูผาหมวกกับภูผาหนองนะครับ เห็นวิวของอำเภอนาแห้วได้อย่างสวยงามครับ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆเลยครับ ชมวิวเสร็จแล้วเราเดินไปต่อกันเลยครับ เป้าหมายนั้นอยู่อีกไม่ไกลแล้ว ภูผาหมวกเริ่มเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 ดูแลและจัดการโดยเทศบาลตำบลนาแห้ว อีกแค่ 300 เมตร ก็จะถึงภูผาหมวกแล้วครับ ภูผาหมวก ตั้งอยู่บนความสูง 608 เมตรจากระดับน้ำทะเล
ครับในที่สุดผมก็ขึ้นมาพิชิตยอดภูผาหมวก ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของอำเภอนาแห้วเรียบร้อยแล้วครับ เบื้องล่างนี้นะครับเราก็จะเห็นหลายหมู่บ้านของอำเภอนาแห้ว รวมถึงทุ่งนาที่สวยงาม แล้วก็ถนนเส้นหลักของอำเภอนาแห้วครับ
สำหรับความสวยงามอันเป็นที่สุดนั้น ถือเป็นความประทับใจและมุมมองความชอบที่แตกต่างกันไปในแต่ละคน ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ